ต้มปลาฮ้อนๆมาเด้อพี่น้อง กินข้าวตอน สี่โมงสี่โมงกว่าๆกินแล้วแลงเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดฟดถ้วยถ้วยถ้วย ต้มปลาใส่บักขามดิบพี่น้อง ใส่บักนาวเสริมพร้อม ข่าตะไคร้พร้อมเพียบหอม สุดยอดสุดยอด มากินข้าวแลงข้าวเย็นนำยายเด้อจ้า เดี๋ยวทัพพีอยู่ใส่เนาะ คนปลาให้เบิ่งจ้ะ นี่ ยายบอกคนได้จ้า เป็นตอนไผตอนมันอยู่พี่น้องจ้า นี่ก็หัวเงือบเงืออยู่ นี่ โอ้ยมาเด้อจ้า นี่ สุดยอดเลยจ้า แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องจ้า นี่ ตอนปลายังเป็นตอนอยู่เลยจ้า แซ่บๆนำกันจ้า